3 เคล็ดลับติดแอร์ยังไงให้เย็นฉ่ำและประหยัดไฟค่ะ เคล็ดลับที่ 1 คือเลือก BTU ของแอร์ให้เหมาะสมกับขนาดห้องของเราค่ะ ตัวอย่างนะคะ ถ้าห้องของเรากว้าง 4 คูณ 3 เมตร ให้คูณค่าตัวแปรพันเท่ากับติดแอร์ 12,000 BTU ค่ะ เมืองไทยร้อนมากนะคะ วิธีการเลือกแอร์ที่เหมาะสมคือ เลือกแอร์ที่สามารถทำความเย็นได้เร็ว และประหยัดไฟค่ะ เราสามารถดูที่ฉลากประหยัดไฟว่า 1 ปีเราจะเสียค่าไฟทั้งหมดเท่าไหร่ เวลาที่เราเลือกซื้อแอร์ใหม่นะคะ ควรเลือกซื้อแอร์ที่ใช้น้ำยา R32 เป็นน้ำยาแบบใหม่ที่จะช่วยลดโลกร้อนแบบยั่งยืนค่ะ เคล็ดลับที่ 2 พอเราเลือกแอร์ดีแล้วก็ต้องติดตั้งให้เหมาะสมค่ะ เมื่อเราจะติดแอร์ใหม่นะคะ ควรกำชับให้ช่างทิ้งระยะห่างจากเพดานพอสมควรค่ะ เพราะว่าอุปสรรคในการล้างแอร์ของช่างแอร์เกิดจากการที่ติดตั้งแอร์ใกล้กับเพดานมากเกินไปหรือว่าชิดกับเพดานเลย ทำให้ช่างแอร์ที่มาล้างทีหลังนะคะ ไม่สามารถใช้ปืนฉีดน้ำล้างเข้าไปทำความสะอาดได้ทั่วถึงแอร์ของเราก็ไม่สะอาดค่ะ ดังนั้นควรดูชนิดของแอร์ที่เราจะติดตั้งด้วยว่า ควรมีระยะห่างจากเพดานเท่าไรจึงจะเหมาะสม การติดตั้งแอร์นะคะ ก็ควรจะเลือกติดตั้งกับช่างที่ชำนาญงานใกล้บ้านเราค่ะ ส่วนการล้างแอร์นั้นควรล้างทุก 3-6 เดือน เพราะว่าการล้างแอร์อย่างสม่ำเสมอเป็นสิ่งที่จำเป็น นอกจากจะเป็นการช่วยยืดอายุของแอร์เราแล้วนะคะ ยังช่วยรักษาสุขภาพของเราอีกด้วย เพราะว่าฝุ่นผงที่ติดอยู่ตามแผงด้านในเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำความเย็นลดลง แล้วก็เป็นแหล่งสะสมของเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ เราจึงควรล้างแอร์ทุก 3-6 เดือน แต่ถ้าแอร์ของเราติดตั้งอยู่ในบริเวณที่มีการรับประทานอาหาร เช่นร้านอาหารนะคะ หรือว่าสถานที่ที่มีคนเยอะๆ มีการเปิดปิดประตูตลอดเวลาควรล้างทุก 2-3 เดือนค่ะ เมื่อช่างติดคอยล์เย็นด้านในเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูวิธีการติดคอมเพรสเซอร์แอร์ด้านนอกหรือว่าคอยล์ร้อนกันค่ะ ตำแหน่งของคอยล์ร้อน การติดตั้งคอมเพรสเซอร์แอร์ภายนอกบ้านนะคะ ควรติดตั้งให้ห่างจากกำแพง 50 เซนติเมตรเป็นอย่างน้อยค่ะ โดยไม่ควรมีอะไรมาขวางด้านหน้าในระยะ 1 เมตร ปัญหาที่พบบ่อยในการติดแอร์นะคะ หลายคนอาจจะกังวลว่าถ้าคอยล์ร้อนอยู่ใกล้ห้องนอนของเรามากเกินไปจะทำให้เกิดเสียงดังรบกวน จึงสั่งให้ช่างติดตั้งคอยล์ร้อนให้ไกลจากห้องนอนค่ะ เพื่อป้องกันเสียงดังตอนกลางคืนเดี๋ยวจะนอนไม่หลับ แต่เจ้าของบ้านต้องอย่าลืมว่าระยะของการติดตั้งคอยล์ร้อนนั้น ท่อน้ำยาไม่ควรจะยาวเกิน 12 เมตรค่ะ เพราะว่าถ้าท่อน้ำยายาวเกินไปจะทำให้แรงดันของน้ำยาลดลง ประสิทธิภาพในการทำความเย็นก็จะลดลงไปด้วยค่ะ ทิศทางในการติดตั้งแอร์ก็มีผลต่อค่าไฟค่ะ เพราะว่าแดดเมืองไทยร้อนมากเป็นพิเศษ ให้เลี่ยงผนังที่เจอแสงแดดโดยตรง จะช่วยให้แอร์ไม่ต้องทำงานหนักค่ะ ควรปรับทิศทางลมให้ตรงจุดที่ใช้งาน ทิศทางลมจากแอร์ไม่ควรจะลงศีรษะนะคะ เพราะว่าจะทำให้ไม่สบาย ถ้าเป็นห้องทำงานควรติดแอร์ในจุดที่ลมกระจายความเย็นได้ทั่วถึง จะได้ไม่มีบางคนร้อนบางคนต้องทนหนาว สำหรับร้านค้าไม่แนะนำให้ติดแอร์หันไปทางประตูค่ะ เนื่องจากทุกครั้งที่ลูกค้าเปิดประตู ความเย็นก็จะไหลออกหมด ทำให้แอร์ต้องทำงานหนักขึ้น เคล็ดลับข้อที่ 3 คือตั้งเวลาเปิดปิดค่ะ ตั้งเวลาปิดแอร์ก่อนที่เราจะตื่นนอน 1 ชั่วโมง เพื่อเป็นการประหยัดค่าไฟและอุณหภูมิในห้องก็ยังเย็นอยู่ในขณะที่เรายังไม่ตื่นนอนอีกด้วยค่ะ